ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
เสื้อนี้ก็สวย โอ้โห รองเท้านี่ก็มาใหม่ กระเป๋านี่ดูดีมากเลยอ่ะโอ้ยทนไม่ไหวแล้วครับ อย่างนี้ต้องไปซื้อ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราเห็นสินค้าที่ออกมาใหม่สวยทันสมัยถูกใจ เราก็ย่อมจะต้องอยากได้เป็นธรรมดาค่ะ และนั่นก็คือเหตุผลหรือ reason ในการตัดสินใจซื้อนั่นเองค่ะ Buying reason หรือเหตุผลในการซื้อของผู้บริโภคมีอยู่หลายเรื่องเลยนะคะ สินค้าที่จะอยู่ในท้องตลาดได้ยาวนาน ก็จะต้องประกอบด้วยคุณภาพที่ดี ซึ่งผู้ประกอบธุรกิจต้องทำการบ้านหนักมากในการผลิตสินค้าออกมาให้มีคุณภาพและรักษามาตรฐานนั้นไว้ให้ได้ จึงจะมัดใจลูกค้าได้อย่างแน่นอนค่ะ ในยุค AEC นักธุรกิจหรือผู้ประกอบการจะต้องตระหนักถึง buying reason หรือเหตุผลในการตัดสินใจซื้อของลูกค้าให้มาก ๆ นะคะ ถึงจะสามารถผลิตสินค้าและบริการออกมาได้โดนใจลูกค้าในยุคประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และเราก็จะได้รวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยกันค่ะ ขอขอบคุณธนาคารออมสินนะคะ ศัพท์สอนรวยและจอย Avasada สวัสดีค่ะ